นะครับแบบนี้ต้องรอรับได้สวยๆแล้วดูช็อตนี้เรียบร้อยแล้ว
จากขอบสวนพี่ตะโกขึ้นไปจากขอบโจนโอ้โหฟาลอสโดนไปเองแล้ว ปอเชสครับไปได้จากขอบเหมือนกันยังยิงกันอย่างต่อเนื่องตรงนี้แล้วปอเชสครับเอาเรียบร้อยครับซิกเนเจอร์เล่น
ขอบวงล่างเข้ามาแล้วยังไงตั้งเป้าเรดดอทเข้ามาแต่อะไรลอยมาฮะ แฟดนะฮะท่านผู้ชมแฟดลอยมาเรียบร้อยไหลออกวงไปเลยแต่ว่าสุดท้ายเป็น JKR ครับแล้ว
ความรักมันทำให้ตาบอดจนมองไม่เห็น
บอกว่าอันแน่เรียบร้อยชะตาจะขาดหรือเปล่า
อ๋อ
1 hour later.
ไม่น่ารอด
หนึ่งหน่วย
เอ้ย
รอดูก่อน รอดูก่อนขอว่านัดแรกเนี่ยเข้าหัวนัดสองเข้าตัว
2,000 years later.
รับรองว่า
บอ
คอแข็ง
บอ
คอแข็งแน่นอนและเรียบร้อยคอแข็งจริงๆนะท่านผู้ชมว่า
โอ้โห
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป
เอาละครับแล้วตัดมาดูไฟนี้กันต่อมีคนพุ่งมาเหมือนกัน 2B เฮ้ยแล้วยกล้อ
โอ้โห
ตีข้างเข้ามาเลยเรียบร้อยตัวยังไม่ทันรถยังไม่ทันพลิกน็อกกลางอากาศ
เจมซ่าน่ารักเข้าหน้าไปที
เอาละครับผมยังคงต่อเนื่องอยู่ครับแต่ว่าเทรดกันน็อกไปครับสวกแกนนี่กลับขึ้นมาแล้วนะครับแล้วพันยากันอยู่ตรงนี้ก็ไม้ทีเรียบร้อยให้เจสปาร์เกอร์ไปซ้ำเจมส์ซานาจุดเกมไปตรงนี้ลูดออกมาเรียบร้อยไม้ทีฮะน็อกใส่ลงนั่นไม้แบบดื้อๆเลยครับเมื่อกี้โอ้โห
กลาง
ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไป
หนึ่งใจทางของแอคแท็กออลาวกำเนิดรอโยนมาย้อยย้อยเป่าไปนิดนึงแชร์ damage กันไปมาอีกลูกเลยหรือเปล่าตรงนี้มาปาเนตมาอีกลูกเด้งหนึ่งจังหวะมาไม่ตายครับผมไม่นอนตรงนี้เอาครับแล้วขึ้นรถมาแล้ว ธนวัฒน์ทีเอสไปชนใส่ฮอนโบย่าน็อกซะอย่างนั้นเลย
No! God, please, no! No! No!
กำเนิดลูกนี้มาย้อยย้อยเรียบร้อยครับน้องไปหนึ่งและน้องไปสองเลยครับเป็นมิเชียนโปครับแต่น้องของบอลเซนไปรวมไปถึงบานาน่าวันโดนมาจากพอเชสครับผม
ผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา มันกินแต่เหล้าบ่สนใจลูกเมีย
กันอยู่ไอ้น้องไฟเข้าไปหนึ่งลูกก่อนแล้วโรคนั้นมาไปเก็บคิสว่าจะเก็บไปย้อยมาลุกลามถึง2คนพอดีเป๊ะ
โอ้โหอย่างแม่นนะไฟเขาครับแล้วทำให้ดักแมนเจ็บหนักฮะ ปั๊มลำบากแล้วครับแบบนี้ฮะเขาเกรสซี่เข้ามาฮะมูซ่าพาทะลุย
แล้วดูจังหวะนี้ของดักแมนดักแมนดักแมนมูซ่าผ่าทาลุยแล้วขึ้นมาเป็นดักแมนที่นิ่งกว่าเก็บทั้งมอสเด็กเทพออกจากเกมไป
double knock เลยไหมฮะเต็มเต็มเท้าโอ้โห
เรียบร้อยโรเซตน็อกเจเยอร์ไปและอีกลูกหนึ่งผมบอกเลยว่ารอดยากแต่เบลมอสจังหวะนี้ไปน็อกเจมได้เหมือนกันเพราะชนะไปซ้ายอายุมากจากเกม
โอ้เช็คแล้วครับโมโลตอฟครับปาไปที่กระต๊อบกันก่อนนะตรงนี้ครับปาไปลูกมันไม่เข้า nade ไปอีกหรือเปล่าเป็น smoke เป็น nade ครับตรงนี้ครับจ๊อบแจ๊บบอกเฮ้ยทางนี้มาปาไฟใส่แล้วเผามาแบบนี้ออกทะเลเพลิงไฟไหม้สบงออกมาด้านนอกกันก่อนปั๊ม
โอ้ย
first aid ทันหรือเปล่า6และทันครับโอ้โห
โอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปดมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วไฟลุกต่อตรงนี้จ๊อบแจ๊บไปบินไหมแล้วใกล้ๆตรงนั้นมีบอลเต้นเดินเข้ามาด้วยแต่ว่าปิดงานไปโดยธนวัฒน์ทีเฮสนะ
แล้วตรงนี้ โอ้ยเห็นไหม ไม่เห็น เห็นครับผมนะฮะสำหรับ JKR ครับตรงนี้เข้ามาได้เก็บเจมส์ซ่าน่ารักครับ เพื่อนจะช่วยได้ไหมนะฮะแล้วขึ้นมาตรงนี้สกีดมียิงกดสู้กันมาอยู่แต่ว่ามุมมันด้านล่างนิดนึงโอ้โหพอดีเป๊ะเลยนะครับ
แล้วตรงนี้สโมกมาหนาแน่เหลือเกินครับแม่ถ้าจับภาพมุมสูงเนี่ยเห็นแบบเต็มๆนะตรงนี้แล้วดูครับสแวักแก๊กหลบอยู่ใน smoke มาจังหวะนี้แอคแท็กออลาวกับทางด้านของเพอร์เปอร์มูนมาเลยอีกด้านหนึ่งครับฟาลอตัดด้านของสกีก็ล่วงไปเหมือนกันแต่ตรงนี้ยังไงต่อคลิปตัวนายเหลือแค่คนเดียวแล้ว ST เบนเลยครับผม
โอ้แล้วสแวักแก๊กอยู่กลางดงเลยค่ะแล้ว ทั้งของพวกมูกับแอตแทกออเราแล้วยิงข้ามหัวแบบนี้เอสซีเบนโดนตัดหมดทีมไปคลิปสุดท้ายจบอันดับที่6ค่ะแอตแทกออเราโดนตัดออก
ขึ้นรถแล้วครับสำหรับอมอรี่เกมมิ่งตรงนี้ไหลมายังไงต่อ85 damage จะไปหาหัวกันก่อนตรงนี้ไหลมาแปะใต้เนินอีกด้านหนึ่ง FW ไหลเข้ามา แบบนี้ลำบากแล้วสำหรับ MIT ที่ไปแต่ไปแล้วทานเฟอร์มาหายไป3เลยสำหรับเอ็กซ์ลูเซียช็อตนี้สวยงามจัดมาแล้วครับโบยา
สิ้นสุดการรอคอย มิโนรุ hoodie มิโนรุเลกกิ้ง มิโนรุมินิ14และมิโนรุแพ็ค มิโนรุแพ็คประหยัด 33% เพียง 420 บาท ราคาอ้างอิงตามอัตราแลกเปลี่ยนบิตคอยน์ในเกม